โอเคครับผม KimiKiriCH กับเกมCounterside นะครับ ก็ผมมา เรียกว่าอะไรนะ ผมจะมา อ่านเนื้อเรื่องต่ออ่านเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่ง เรา หลังจากผมอ่าน EP 1จบแล้วก็ ผมก็ต้องมาอ่านตัวละครนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ลึกลับที่สุด ในเรื่องก็คือตัวเรา ตายเหอะตัวเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราคือใคร มันลึกลับจนแบบฮะ
성능은 몰라도
ไม่ใช่โว้ยแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนนะ ปฏิบัติการ สัญญาณอิสเอาไม่ใช่แฟ้มเคาน์เตอร์ แต่แฟ้มลับผมยังไม่ได้มั้งต้องรอเรื่องสักเนื้อเรื่องหนึ่งอะถึงจะปลดล็อก นี่ครับตัวละครเต็มเลย แต่อย่างฮาริมนี่ได้ละ ซอยุนก็ได้ละก็น่าจะมาปลดล็อก อ่านซอยุนกับ ยังฮาริมต่อ นะครับในเรื่อง ตอนนี้เรามาอ่านเนื้อ เรื่องกับซิงโครไนตรวจสอบถูกต้อง รหัสของรหัสผู้บริหารเสร็จเรียบร้อย กำลังยืนยันข้อมูลไบโอเมตริก ยืนยันเสร็จเรียบร้อย ขอบเขตการคลาดเคลื่อนของพิกัดมิติ 0.824% เปรียบเทียบใหม่เสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่บริหารระดับที่1แห่งองค์กรบริหารโลก เทอราแบประเภทโมริ เทคโนโลยีระดับ6 แกรอาร์ทิเทคเซอร์โพไวเซอร์หมายเลข 16616774 ทำงาน Rock on เดี๋ยว ไม่ใช่ Rock on Rock on นั่น Rock on เริ่มต้นการทำงาน Welcome Activator ยินดีต้อนรับกับอีกครั้งนะครับ อีกครั้งท่านผู้บริหารกระเดแบทโปรโตคอลวอช001ตามระเบียบขั้นตอนกลับมา เป็นไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สบายดีหรือเปล่า พูดตามตรงแล้ว เวลาต้องคุยกับตัวเองทีไรอะมันรู้สึกแปลกทุกทีเลยอะยังไงฉันก็คงไม่มีทางชินกับมันได้สินะ ฮ่านายก็ไม่เข้าใจเรื่องที่ฉันพูดเลยสินะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนรัก เพื่อนรักอะไรอะ เราเองนี่แหละ เราคือเรา โอเคไหม อาการความจำเสื่อมชั่วคราวผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นปกติสำหรับคนที่รับการจับเปลี่ยนมิติเวลาหรือว่าไปมิติคอรัปใน ถ้านายกำลังดูวิดีโอนี้อยู่แต่ร้อยน่ะนายก็ยังจำรหัสผู้บริหารได้นะ เพราะฉะนั้นมันจะอีกไม่นานนายจะจำได้ทุกอย่างเอง อีกอย่างฉันเองก็อยากช่วยให้ตัวฉันเอง ไม่สิ ฉันจะให้ นายได้ความจำกลับมา ก็เลยไม่ลืมที่สำรองข้อมูลความจำไว้ใน เทราเบรนความจำของนายจะกลับมาทันทีได้เห็นข้อมูลพวกนี้ว่าแต่จะเริ่มจากตรงไหนกันดี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เรามาเริ่มจากวันล่มสลาย วันล่มสลายไปดูการที่ล่มสลายกันเถอะ มาแยกขาด ในเรื่องสอบปฏิบัติการคิดฟันเกรดเฟสท้ายกองพลจู่โจมที่1ขององค์กรบริหารโลกเฟเลีย CSE ระดับ5 ในบริการองค์กรบริหารโลกพวกเราเฟเลียกองจู่โจมที่1ขององค์กรบริหารโลก โดยแล้ว ที่ยังรอดชีวิตอยู่ตอบด้วย และอีกครั้งพวกเราเฟเลียกองพลจู่โจมที่1ขององค์กรบริหารโลก ขอกำลังเสริมโดยด่วน หน่วยรบที่ยังมีชีวิตอยู่ติดต่อกลับมาด้วย ถึงมีคนรอดพวกเราก็น่าจะอยู่ในสภาพที่ช่วยเราได้ อากาศตอนนี้เราร้ายสุดเลย ยังไงกระจอกพวกนั้นช่วยเราไม่ได้หรอกนะมากช่างมันเถอะ ตอนที่เราฉันกับอาจารย์ยังอยู่ก็แค่นี้สบายมากอยู่แล้วอะ จริงไหมครับอาจารย์ สถานการณ์เป็นไงบ้างอะ แต่ตอนนี้กำลังรบของเราลดต่ำกว่า 60% แล้วครับ ทำไร ระบบควบคุมการยิงยาคุณโจมกราเนียก็เสียหายเพราะฉะนั้นที่สนับสนุนก็ ทำได้จำกัดครับ สถานการณ์ไม่ดีเอาซะเลยอะ เริ่มงงไงเป็นเด็กได้แล้วแต่ตอนที่เราฉันกับอาจารย์อยู่กองกำลังเฟเลียก็จู่โจมได้ร้อย เต็มร้อยไปเสมอไม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงมันก็พร้อมลุยอยู่แล้วนะจริงไหมล่ะจริงไหมคะอาจารย์ แต่ละอิจฉาเธอจริงๆอ่ะที่มีแรงฮึดสู้ตลอดเวลาแบบเนี้ย วันๆเธอกินแต่เครื่องชูกำลังเป็นอาหารใช่ไหม ฮะเมื่อกี้นายว่าไงนะ แล้วเธอล่ะ มีอะไรคืบหน้าบ้างไหม เธอขาดการติดต่อกับเธอแล้วอ่ะหลังจากที่องค์ อย่างที่กองทหารระเบิดรอยเลื่อนมิตินะครับ แต่นี้เราไม่มีทางติดต่อตัวเธอได้เลย ผมเกรงว่าเธออาจจะ ด้วยความเคารพนะครับท่านผู้บัญชาการ ตอนนี้เรามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านั้นเยอะไม่ใช่เรื่อง นี่ไม่ใช่เวลาเป็นห่วงเธอนะครับ เห็นได้ชัดว่า คือฟอร์ดเกมครั้งนี้แปลกกว่าครั้งอื่นมากแม้องค์กรบริหารโลกจะแข็งแกร่งแต่ตอนนี้กำลังของพวกเราได้แตกพ่ายจนแทบไม่เหลือแล้วสงสัยจริงว่าองค์กร กะ องค์การต้องการอะไรกันแน่ถึงดันสงครามยื้อเวลาไร้ความหมายแบบนี้ ยูบิน จริงที่สิ่งที่นายพูดถูกต้องแล้วเป้าหมายแรกของเราคืออ่านที่นี่ให้ได้เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง ตอนนี้สภาพยานยัง สภาพยานยังข้ามมิติได้หรือเปล่า เวคอรับบริเวณนี้เราก็คอยรบกวนสัญญาณพิกัดของเราอย่างต่อเนื่อง เราก็ต้องทำลายวิธี เวทคอรับทั้งหมดรบกวนสัญญาณพิกัดครับ ของกล้วยๆแค่ฆ่าพวกมันให้หมดก็พอใช่ไหม ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกวัตถุคอรับทั้งหมดอ่ะก็ยังไม่ตายก็เลยกระจุกตัวอยู่ที่นั่น คิดมากน่าแต่พูดจาว่าพี่ข่าวไปถึงไหนอ่ะ แต่ที่อาจารย์กับฉันยังอยู่ก็ของแค่นี้หมูหมูน่ะ โอเคโอเค งั้นตกลงตามเนี่ยกองกำลังเฟเรียกับฉันออกไปทำลาย เวคอรับ ก็คือที่เหลือเตรียมตัวพร้อมเพื่อจะข้ามมิติเวลาให้เร็วสุดทันทีที่เวทคอรับถูกทำลายไปได้ ลบมานี้ลบนี้ วาย อีกดาวไหมยูวิน ฉันทำลาย เวทคอรับเรียบร้อยเราต้องเอาไปแล้วเหรอ ใช่เร็วเข้าสิเจ้าซื่อบื้อทำไมต้อง ได้นานขนาดเนี้ยเกือบเสร็จแล้วนะ เริ่มต้นกระบวนการข้ามมิติฉุกเฉิน อีเทเนียมไดรฟ์พร้อมเดินทางเดินเครื่องเรากำลังเข้าสู่มิติระดับสูงแล้วอีเทเนียมไดรฟ์ทำงานทุกคนเตรียมรับแรงกระแทก ท่านครับศัตรูบุกเข้ามาไม่หยุดเลยเพราะต้านไม่ไหวแล้วครับ ผู้บัญชาการหน่วยองค์กรบริหารโลกตึงพลังเอาไว้เจ้าพวกโง่ หุบปากแล้วยิงต่อไป High Control ตรวจพบ รังสีครอบคลาส4ในระยะ 2 กิโลเมตรทิศ7นาฬิกา สปีชีส์สายพันธุ์ขนาดใหญ่กำลังใกล้เข้ามา กองกำลัง พลอาร์กอนกองกำลังพล คาเมรอต ถูกกำจัดได้รับคำขออพยพ ผู้บาดเจ็บฉุกเฉิน ทหารหน่วยองค์กรบริหารโลกท่านครับเราต้องของกำลังเราไม่งั้นพวกเราตายกันหมดได้ อย่าพูดเร็วไหลนะถ้าหนีไปตอนนี้โลกก็ถึงจะจบแน่ แต่เคาน์เตอร์เกรด A ของเราทั้งหมดทุกคนตายหมดแล้วครับ เราทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ต้องห่วงอดทนอีกนิดหน่อย เราถ้าเรา ตึงมือตึงกำลังเอาไว้สักพักอ่ะบนเรือก็เรามาช่วยเราแน่ๆเพราะฉะนั้นแข็งใจไว้ถ้าไว้จนกว่าพวกเราจะมาเราก็จะมาหาว่าไงนะ แต่กองเป็นเรืออยู่ในรัศมีระเบิดรอยเลือดมิติด้วยนะครับ เจอ แบบนี้ยังไงก็ไม่มีทางรอดหรอกพูดจาอะไรออกมาเจ้าโง่คิดว่าจะ ระเบิดง่ายๆจะทำอะไรท่านผู้บัญชาการได้เหรอเธอน่ะเป็นอมตะนะ ยังไงเธอก็กลับมาช่วยพวกเราอยู่แล้ว ไม่จริงนะ เราทะลวงมิติวิธีไปได้แล้วนะได้แล้วเหรอระบบรอยตัวเฉือนทำงานเรียบร้อย นี่ขับยานให้มันดีหน่อยได้ไหมอ่ะ แล้วเธอมีปัญญาทำได้ดีกว่านี้บ้าหรือไง หัวหน้าฝ่ายทุกคนรายงานสถานการณ์ด้วย รายงานจากเครื่องยนต์ อีเทอร์เนียมไดรฟ์ทำงานเกินขีดจำกัดแล้วครับ เราต้อง ปรับเทียบใหม่ถึงจะข้ามมิติได้อีกครั้งศูนย์ควบคุมเชิงยุทธศาสตร์รายงานครับ การควบคุมการยิงกลับมาใช้งานได้บางส่วนแล้วครับ เราพร้อมสนับสนุนพิกัด วิสัยการยิงตลอดเวลาครับ นั่นมันแกร็บเรียนนี่ อย่าโจมตีแกร็บเนี่ยว่าเขายังไม่ตายพวกเขารอดกลับมาได้จริงๆเหรอเนี่ยกองพลเฟเรียมาแล้วท่านผู้บัญชาการมาแล้ว ออกคำสั่งได้เลยครับท่านผู้บัญชาการ หน่วยรบที่เหลือทั้งหมดกลับมารวมกำลังรอบยานเกรฟเนี่ยกองพลเฟเรียจัดการวัตถุขอรับคลาสสิกเองรีบจัดการพวกมันกระเดอะเร็วเข้าครับค่ะ รบนี้กำจัดนอ เหนื่อยเหมือนกันนะโอ้ ผมเหมือนพากไปอีกรอบหนึ่งอะ เห็นนั่นไหมจงสำนึกไว้ซะ ว่าอย่าแหยมกับพวกเรา นี่พลังของเคาน์เตอร์เกรดเอส ซูยอนผู้แข็งแกร่งแห่งองค์กรบริหารโลกมาแล้วรีซูยอนรีซูยอน บอกกับป้านี่หว่าถ้าไม่ตายสุดยอด อยากได้ร่างอยากได้ป้าร่างเนี่ย ลิซยอนสไตร์ ซูยอน เลิกออกไปคนเดียวแบบนั้นสักทีอ่ะกลับมาแนวรบได้แล้วแล้วพูดมาสิคะแค่นี้ฉันไหวอยู่แล้วอ่ะ แถม มีอาจารย์คอยดูแบบเนี้ย จะให้ฉันคอย ถอยได้ยังไงกันล่ะ นี่เจ้าถั่วงอกเลิกอู้แล้วก็ตามมาได้แล้ว ก็ได้ตามเธอก็แล้วตามใจเธอแล้วก็แล้วกัน ผู้จัดการฮิวเด้คุณยังไม่ตายอ่ะผมรู้ว่าคุณต้องมา โทษทีนะที่มาช้าทุกคนเป็นยังไงบ้างไม่รู้ ไม่เคยรู้สึกดีกว่าใครไปก่อนครับแล้วเพิ่งเริ่มพาคุณแล้วพาคุณ มาคุณมาพอดีเลยโอ้เบื่อละ ผู้บัญชาการหน่วยพิเศษ พูดอ่านซ้ำเจคุณเลือกเวลากลับมาได้เหมาะสุดที่สุดเลยนะครับท่านผู้บัญชาการ งั้นเริ่มจากข้อมูลก่อนเลยก็แล้วกันสถานการณ์เป็นไงบ้าง ผู้บัญชา อย่างที่คุณคาดหวังครับไม่ดีเลย คาดไว้ไม่ดีเลยกองกำลังกำลังมากกว่า 80% ขององค์กรบริหารโลกถูกทำลายรวมถึงเคาน์เตอร์ระดับสูงด้วย ถ้าพูดง่ายเลยก็คือพวกเราถูกกวาดล้างจนเกือบหมดแล้วครับ ตอนนี้เราไม่อยู่ในสภาพปฏิบัติการภารกิจได้เรียกว่าองค์กรบริหารโลกคง ถึงคราวล่มสลายแล้วล่ะครับ นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย แต่ในเมื่อตอนนี้เราด้วยความช่วยเหลือจากคุณบางทีเราจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ถ้าเรารวมกำลังกันใหม่แล้วโจมตีสวนกลับไปไม่ต้องอ่ะ จะไม่มีการโจมตีตอบโต้อะไรทั้งนั้น เราจะไปจากที่นี่ซะ ผู้บัญชาการ ยูบิน ครับท่านผู้บัญชาการ รวบรวมผู้รอดชีวิตทุกคนแล้วถอนกำลังโดยด่วน รวบรวมยานที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้แล้วออกไปจากนี่ซะ กับเราไปเลยทั้งที่คุมกันขบวนอพยพซะอะไรนะครับตอนนี้เลยเหรอ ใช่เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวสิครับทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าถอนตอนเนี้ยขอรับจะกินโลกทวีคูณและไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้ว ตอนนี้องค์กรบริหารโลกทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือ การเอาชีวิตรอด โอเค มา สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเอาชีวิตรอดนะ แต่พวกเราคือองค์กรบริหารโลกเลยครับ หน้าที่ของเราคือหยุดยั้งการคุกคามของ วัตถุคอร์รัปชันแล้วก็ปกป้องโลกซะ ปกป้องโลกแต่วันนี้ไปเฉยแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ศัตรูเองก็ตกที่นั่งลำบากไม่แพ้เราเหมือนกันถ้าเรารวมพลัง กองเป็นเรียบางทีเราอาจจะ ตอนนี้เราไม่เหลือหนทางอีกแล้วอีกอย่างมันเกินกำลังของเราไปแล้ว ยูบินซูยอน ฝากทุกอย่างไว้กับเธอได้ไหม ผู้บัญชาการคุณจะทำอะไรเหรอครับ ฉัน มีเรื่องอื่นที่จะต้องทำนะ เพราะฉะนั้นออกยานทันทีพร้อม อาจารย์คะคุณจะไปตามหาเธอเหรอ ไม่นะคะอาจารย์ ทำไมคุณต้องพยายามทำเพื่อเธอขนาดนี้ด้วย พอได้แล้ว พาคนที่กับเอาชีวิตรอดหนีไปซะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วอีกไม่นาน ครับจึงเจิด พบการสลายตัวของพื้นผิวมิติในคลิฟอร์อะไรเนาะมีอะไรอีกอะสาเหตุไม่ทราบ การตรวจพบรังสีคอร์รัปปริมาณมากสูงผิดปกติแผ่ออกจากพื้นผิวมิติที่สลายตัว ไปแล้วงั้นเหรอ เอกลักษณ์งานของราศีคอรับไม่หยุดแบบไม่สามารถระบุได้ไม่พบรหัสระบุตัวตนในฐานข้อมูลองค์กรบริหารโลก ตรวจพบรูปแบบพลังงานศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งบางแห่งกำลังประเมินคลาส 6ผู้บัญชาการหน่วยพิเศษองค์กรบริหารโลก เอ้คลาส6เลยเหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว ควรเตรียมต่อสู้ ไม่ว่าบาดเจ็บหรือไม่เตรียมตัวต่อสู้ ให้พร้อมถ้ายังไม่อยากตายนะ กองเฟเรียจะคุ้มกันแนวหน้าให้เอง เราต้องเตรียมสกัดโจมตีชุดแรกให้ได้จนกว่าแนวป้องกันจะพร้อมระวังตัวด้วยล่ะทุกคน การดำเนินการแบตโปรโตคอลรูปแบบพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่คนพบตรวจพบกำลังเข้าถึงฐานข้อมูลที่ตกทอดรหัสเข้าถึง Grab BX 176ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงกำลังค้นพบ ยืนยันเอกลักษณ์พลังงานสำเร็จรหัสระบุตัวตน ผู้พิทักษ์แห่งเซฟิรา มาแล้วครับ มันสู้กันมันเลย แพทย์สลามี คนช็อกจากคอร์รัปชันเอาอีเทอร์เนียม มาดูด่วน กระสุนแล้วอ่ะพวกเราก็เหมือนกัน ใครก็ได้เอาเสบียงมาให้หน่อย ทีวีวัตถุคอร์รัปบุกเข้ามาทางเราอีก พวกเรามันล้อมเราทุกทางเลย ไอ้พวกสารเลว มากันไม่หยุดเลยนะ ไม่ได้เหรอสาวน้อย บาดนะลุงพูดเลยของนายนะ นี่แค่ warm up เท่านั้นเองถ้านายเหนื่อยแล้วอ่ะ ก็ไปพักซะนะโอเคไหม เฮ้ย การคอร์รัปชันทั่วโลก เพิ่มในอัตราทวีคูณ ปรากฏการณ์ Counterside ระดับที่ประเมิน ได้ วิถีมิติถูกทำลายโดยสมบูรณ์ ตรวจพบวัตถุคอร์รัปคลาส6จำนวนมาก ผู้ปกครองที่แท้จริงของโลกใบนี้จะ มาถึงแล้ว จงซีโรราบให้แก่ผู้เป็นใหญ่ เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงซะ ผิดพลาด ผิดพลาด ผิดพลาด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 โอ้โหแม่งผิดพลาดรวม แสดงว่า เราล้มเหลวอีกแล้วสินะ กำลังเข้าสู่โหมดปลอดภัย จำกัดเวลาจำนวน เวลาทำงาน 26 วินาที เดี๋ยวหยุดก่อน นี่มันหรือว่า ตรวจพบว่าข้อมูลเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ไม่สามารถคงสภาพระบบได้อีกต่อไป ยุติการเข้าถึงมิติเวลา กำลังดำเนินโปรโตคอล โค โรงศพแห่งพิภพ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอเปลี่ยนโปรโตคอลการยุติ เปลี่ยนไปใช้โปรโตคอล COOT 3ยืนยันคำสั่งเรียบร้อย อีเทอร์ เทอราเบน แต่ละหน่วยระบบไฮโวคอนโทรลถูกตัดขาดจากกัน ตามกระบวนการโปรโตคอล COT 13 ยอนฉันบอกให้กลับมาไง เดี๋ยวก่อนค่ะตอนนี้ไม่ได้ค่ะอาจารย์ ฉันจัดการได้หืม พัก สุยอนตื่นสิสุยอน เออ อาจารย์ค่ะ ท่านผู้บัญชาการช่วยด้วยครับสุยอนเจ็บหนักเราต้องเตรียมรักษาเธอนะครับ ผู้บัญชาการผู้บัญชาการคุณทำอะไรน่ะ ผมมีเวลาไม่พอแล้วอะ เราต้องไปก่อนก่อนที่มันจะสายกันไปอะผู้บัญชาการไม่เสียอาจารย์ครับ ฉันต้องไปหยุดเธอ อย่านะคะ อาจารย์ อย่าไปเลยนะคะ ได้โปรด ฉันขอโทษนะ คุณจะทิ้งพวกเราไปอย่างนั้นเหรอครับ นี่เป็นแผนของคุณกันเหรอ นี่เป็นแผนของคุณมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าทุกอย่างจะต้องลงเอยแบบนี้อาจารย์ ฉันขอโทษ ไอ้พวกชั่วหยุดมันให้ได้ ผู้จัดการอยู่ไหนอะ แนวป้องกันสุดท้ายของเราถูกทำลายแล้ว เราต้านไม่ไหวแล้ว เธอจะไม่ไปไม่ได้นะยูเด้ คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ หนีไปซะเธอพยายามทำที่เรานะถูกทำไปอีกเธอทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะ ใครอ่ะขอโทษนะคะแต่ยังไงฉันก็ต้องไปอยากพูดบ้าน่ะองค์กรบริหารโลกจะถึงน่ะถึงจุดจบแล้วถึงเธอไปอะไรก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกเพราะอย่างนั้น เรามาหนีไปด้วยกันเถอะนะอย่าหนีไปแล้วก็ลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณนะคะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะคุณน่ะ และขอฟันฝ่าถึงจุดนี้ได้เพราะคุณน่ะ พอได้เจอกับคุณน่ะ ฉันรู้แล้วว่าควรจะไปไหนดีเพราะฉะนั้น ช่วยมอบความกล้าหาญให้ฉันจนถึงปลายทางด้วยค่ะ อยู่เด้ไม่สิอาจารย์ ทำไมถึงทำแบบเนี้ย ทำไมกัน เพราะว่า เธอกำลังรอฉันอยู่ ปี 2044 ยุคปัจจุบัน กราวันใจกลางเมือง ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ อาคารกลาง LP2 นี่คือประกาศศูนย์ควบคุมบินกราวัน มีอากาศยานขนส่งแพลทินัมเอ็กเพรสกำลังมุ่งหน้าไปที่ LP2 บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตออกไปที่ลานจอดโดยด่วน ขอย้ำอีกครั้ง อากาศยานขนส่งแพลทินัมเอ็กเพรส ผ่านมา 20 ปีแล้วอะเวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะ The fuck What the hell What the what แบบ งงแงแง คงต้องรออ่าน EP ไปเรื่อยๆแหละน่าจะเข้าใจเองแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ บ๊ายบายเจอกัน next year ครับ คือ โกงๆเลยแบบ ในเรื่องมันยังไงวะ ช่างมันเถอะบ๊ายบายครับ
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑う。